สวัสดีจ้า เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง ติดตามด้วยนะคะ อันที่เห็นในคลิปนี้ พิกัดอยู่ที่อำเภอจักราชจังหวัดนครราชสีมาค่ะ คลิปนี้มา ทำเผื่อเพื่อนๆ เอฟ ซี หลายคนยังไม่รู้จักหญ้าหวานอิสราเอลนะคะ อันนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลค่ะ ซึ่งดิฉัน เอามาทดลองปลูกในสวนมันค่ะ ตอนเอามาปลูกครั้งแรกก็ปลูกธรรมดาค่ะ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยรดน้ำอะไรเลย ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นหญ้าหวานอิสราเอลที่ปลูกไว้ได้สี่เดือนนะคะ เผื่อ เอฟ ซี ท่านไหนยังไม่รู้จักหญ้าหวาน นี่แหละค่ะต้นหญ้าหวานค่ะ เอาไปเลี้ยงสัตว์ค่ะ เลี้ยงหมูป่า เลี้ยงงัว เลี้ยงควาย เลี้ยงเป็ด หรือจะไปบด ให้อาหารปลาก็ได้ค่ะ หญ้าหวานมีโปรตีนสูงค่ะ สามารถลดต้นทุนในการ ให้อาหารต่อมื้อของสัตว์เลี้ยงได้นะคะ ส่วนตัวดิฉันเอาไปเลี้ยงหมูป่า เป็นอาหารว่างยามเที่ยงทุกวันค่ะ หญ้าหวานทนแล้ง ดินสภาพไหนก็สามารถปลูกได้นะคะ ขอจบ แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ